โจรไปไปไปโจรเลยเอาเลยไป เดินช้าเดินช้าเดินช้าเออช้าช้า ช้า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  ช้าช้ามองรถเลยเออ เฮ้ย เฮ้ย
พี่ฮันพี่
อะไรต่อได้เหรอ
เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
แผลดิ เออเป็นไรอะ
ไม่เป็นไรตรงไหน ไม่ตรงขาไม่ตรงแขน ไม่นะอาจารย์แดงกู น่าสงสารนี่มา
โอ้ย มัด
เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ
แอลกอฮอล์
ใช่แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์มันทารอบๆพี่อย่าไปทาตรงแผล
เหรอ
มันห้ามทาตรงแผลพี่มันจะทำให้แผลหายช้าลงมันกัด
เอาเหรอ
ใช่เขาต้องทารอบๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วพี่ก็เอา
ไม่ทันแล้วพี่ทาหมดตัว
โอ้ยพี่แล้วพี่ผมก็ว่าพี่แสบอะไรของพี่เอาเบตาดีนเอาเฮียมากล้อง เอาเบตาดีนพี่เบตาดีนเบตาดีน
พี่กลัวแผลมันติดเชื้อไงก็เลยทาเข้าไปในแผลด้วย
มันต้องทารอบๆเพื่อพี่เอาเบตาดีนหยอดลงไปเลยตรงแผลแล้วว่ารอบๆแอลกอฮอล์ทา นี่นะฮะนี่คือสภาพ ก็ตอนนี้คุณ
เหลืองทั้งตัวตอนนี้
ซีบีมาหั่นพักยาวนะฮะ
WAZ the Be Hero.